สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับที่สัญญาไว้นะครับว่าจะทำคลิปหาเหล็ก ตะเข้สันนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วครับผมหาจันทันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาหาเหล็กตะเข้สันนะครับตะเข้สันหลังคาอยู่ที่ไหนอยู่ที่สันมุมของตัวบ้านนะครับ สมมติบ้านเราเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตะเข้สันจะอยู่ทั้งสี่มุมนะครับสี่มุมที่เขาใส่ครอบโค้งๆให้เรานั่นแหละครับเขาเรียกตะเข้สันนะครับ การหาตะเข้สันหาอย่างไร เดี๋ยวมารับชมในคลิปนี้เลยครับ ย้ำก่อนนะครับว่าคลิปของผมนี้เป็นคลิปเบื้องต้นเพื่อที่จะสื่อสารให้กับน้องๆที่เรียนปวส แล้วก็เป็นพื้นฐานให้กับน้องๆที่จะไปเรียนต่อระดับวิศวะนะครับ ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวตามผมมารับชมได้เลยครับ ก็ย้ำอีก ครั้งหนึ่งนะครับว่านี่เป็นเพียงโจทย์ตัวอย่างที่ผม สร้างขึ้นนะครับนี่ที่ผมสร้างขึ้นเองนะครับ เพื่อที่จะมาเป็นแนวทางให้กับผู้ที่สนใจ แล้วก็น้องๆที่เรียนปวส ก่อสร้างโยธานะครับ แล้วก็นายช่างผู้ที่สนใจนะครับ ก่อนอื่นครับ หลังคาบ้านเราเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมหาตะเข้ตัวนี้ไปแล้วนะครับ เอ้ย ขออภัยครับ คลิปที่แล้วผมหาจันทันตัวนี้ไปแล้วนะครับ ผมเอาจันทันตัวนี้ไปคุมจันทันทั้งหลังเลยนะครับ คำว่าไปคุมคือไปใช้ได้ทั้งหลังนะครับ ต่อไปเราจะมาหาตะเข้นะครับ ตะเข้ตัวนี้นะครับ นี่ตะเข้ นี่เขาเรียกสันตะเข้นะครับ พื้นที่รับแรงครับ พื้นที่รับแรง ของตะเข้ตัวนี้นะครับ ก็จะมีน้ำหนักของ กระเบื้องนะครับ กระเบื้อง เป็นกระเบื้องคอนกรีตนะครับสอง แป สามจันทันนะครับ สี่น้ำหนักจร น้ำหนักจรคือน้ำหนักคนนะครับ คนที่ขึ้นไปมุงไปนั่งทำงานอยู่ข้างบนนะครับ เอาสามตัวนี้นะครับ สาม สี่ตัวนี้นะครับ มาบวกกันแล้ว อย่างคลิปที่แล้วนะครับ เราจะได้นะครับ น้ำหนักที่ เก้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ อันนี้คือคลิปที่ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนพื้นที่รับแรงผมให้เป็น สอง เมตรนะครับ นี่ ทำไมกล้องไม่โฟกัส นี่ นะครับ ผมให้เป็น สอง เมตรนะครับ คือพื้นที่นี้เลยนะครับ ในพื้นที่ที่แรงเงาสีแดงนี่นะครับ กำหนดค่าเหมือนเดิมครับกำหนดค่าเหมือนเดิมก็คือค่าสัมประสิทธิ์ที่เราจะมา คำนวณนะครับ ก็คือ เอฟ วาย เท่ากับ สองพันสี่ร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ elastic เรียกว่า E นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง คูณ หก ยกกำลัง ขออภัยครับ สองจุดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง หก กิโลกรัมต่อตารางเซน อันนี้ต่อตารางเซนนะ ต่อตารางเซนนะครับ ต่อไปนะครับแรงลมครับแรงลมในแนวระนาบ ที่ ไม่สูงเกินสิบเมตรอย่างที่ทำให้ดูครั้งก่อนนะครับนี่อาคาร นะครับนี่เป็นตัวอาคาร นี่จะเป็นแรงลมครับแนวแรงลมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อาคารเรา อาคารเราสูงสิบเมตรนะครับสิบเมตรนี่คือแรงลมที่มาปะทะนะครับ อาคารบ้านเรือนบ้านอาศัยของเราก็จะอยู่ประมาณ หกเจ็ด เมตรประมาณนี้นะครับนี่ สองชั้นหรือ หนึ่งชั้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ พอเรา ได้แรงลมแล้วนะครับนี่คือแรงลมคือตามมาตรฐานนะครับ ก็มาเขียนไดอะแกรมจากภาพฉายตัวนี้ มาเป็นภาพฉายตัวนี้นะครับผมก็เขียนให้ดูเลยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีคำถามว่าทำไมได้ ห้าจุดหกหก ห้าจุดหก ก็มาจากตัว ด้านข้างสี่เมตร ด้านแนวแนวราบก็สี่เมตรตัวนี้นะครับนี่ ก็จะออกมาเป็น สูตรตัวนี้นะครับนี่ square root สี่ยกกำลังสองบวกสี่ยกกำลังสองก็จะได้ ห้าจุดหกหก นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เช่นกันครับ หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสองคูณ หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสองถอด square root ออกมาก็จะได้ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หาออกมาแล้วก็จะได้ ยี่สิบแปด องศานะครับอันนี้ฝากไว้ให้น้องๆไปหาเองนะครับ ถ้าผมหาให้ เดี๋ยวจะง่ายเกินไปจะได้ไม่มีมันจะไม่มีส่วนร่วมนะครับอันนี้จะให้ไปหาเองแล้วกันนะครับก็คือ ไซน์ cos tan เราเราหา arctan เราหา arctan ช่วงนี้ก็จะได้แล้วนะครับนี่ นะครับก็จะได้ ยี่สิบแปด องศานะครับต่อไปครับเรามาพิจารณานะครับเรามาพิจารณา พื้นที่ของจันทันที่ถ่ายลงตะเข้นะครับ พื้นที่จันทันก็คือช่วงนี้นี่ นี่ ช่วงนี้นี่ ที่มันถ่ายลง นะครับนี่ที่มันที่มันถ่ายลงตัวตะเข้นะครับ ผมเฉลี่ยให้สองเมตรนะครับนี่ผมเฉลี่ยให้สองเมตร นี่ก็คือเราก็มาเขียนว่าเฉลี่ยให้สองเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่ใช้ในการคำนวณมือนะครับส่วนท่านใดผู้ใดนะครับที่มี โปรแกรมนะครับก็สามารถคำนวณได้นะครับ ได้เลยนะครับต่อไปครับน้ำหนักวัสดุหลังคาที่ถ่ายลงตะเข้ ตามแนว ดิ่งนะครับนี่ในแนวดิ่งนั่นเองนะครับก็คือเอาเก้าสิบตัวนี้ครับ นี่เก้าสิบที่เราหาได้นะครับ คูณกับสองนะครับคูณกับสองคือสองเมตรเนี่ยสองเมตรคือตัวนี้นี่ เนี่ยครับคือส่วนนี้นะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อไปนะครับ วัสดุหลังคาที่ถ่ายลงตะเข้ตามแนวในแนวตั้งฉาก แนวตั้งฉากก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ cos ยี่สิบแปด cos ยี่สิบแปดก็คือนี้นะครับคือตัวนี้นั่นแหละนะครับ คูณกันมาแล้วก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับ แรงลมเราให้ห้าสิบที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับคูณกับพื้นที่สอง ก็จะได้หนึ่งร้อยนะครับ ต่อไปเรามาแตกแรงลมที่กระทำต่อแนวตั้งฉาก ก็คือ หนึ่งร้อยคูณสองไซน์ยี่สิบแปดนะครับสองไซน์ยี่สิบแปดองศานี่แหละหารด้วยหนึ่งบวกไซน์ยี่สิบแปดองศายกกำลังสองนะครับ ทำออกมาแล้วนะครับกดที่หนึ่งออกมาแล้วก็จะได้เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปเรามารวมแรงครับรวมแรงสองแรงนี้รวมกันนะครับนี่บวกกัน ก็จะได้ สองร้อยสามสิบหก นะครับสองร้อยสามสิบหกกิโลกรัมต่อเมตรนะครับคลิปนี้อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วยี่สิบกว่านาทีนี่คือ ผมทำแบบละเอียดนะครับละเอียดมากเลยนะครับ ก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ต่อไปครับเรามาเลือกใช้ นะครับ เรามาเลือกใช้ตะเข้สันคู่ น้ำหนัก ที่ถ่ายลงตะเข้ทั้งสองเนี่ย ก็คือเรามาหารสองนะครับพอตะเข้เราจะวางคู่แบบนี้ อันนี้ตัวหนึ่งอันนี้ตัวหนึ่งนะครับอันนี้ตัวหนึ่งอันนี้ตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นสองตัวประกบกันนะครับประกบกันแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ มันก็จะหารสองก็จะได้หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลกรัมต่อเมตรเรามาเขียน ไดแกรมนะครับอย่างที่คลิปที่แล้วนะครับ อย่างคลิปที่แล้วที่ผมเขียนไดแกรมไปนะครับ นี่นี่หาเจออยู่นี่ นี่อย่างคลิปนี้นะหาแบบหาแบบเดียวกัน ลองกอไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับหาแบบนี้เลยนะครับ เรามาเขียน ไดแกรมหรือว่าจำจำลองโครงสร้าง โครงสร้างของจันทันที่มันรับแรงแบบนี้นะครับก็จะได้ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ พอถ่ายน้ำหนักลงไปแล้วนะครับเขียน shear force diagram ก็จะได้ แรงเฉือนสูงสุดนะครับ สี่ร้อยสิบสองจุดสี่แปด นี่ นะครับ สี่ร้อยสิบสองจุดสี่แปด ตัวนี้นะครับ ต่อไปโมเมนต์นะครับ โมเมนต์ โมเมนต์ก็ได้ ห้าร้อยสองจุดศูนย์เก้า กิโลกรัมต่อเมตรคือตัวนี้นะครับ ก็มาสรุปค่าก็จะได้ สองตัวนี้นะครับโมเมนต์ max ห้าร้อยสองจุดเก้า นะครับโมเมนต์บวก สี่ร้อยสิบสองจุดสี่แปด นะครับ ทีนี้ผมมาเลือกนะครับผมมาทำหลายครั้งนะครับคิดว่า ค่าพวกโมลัสที่มัน ต่ำๆจะได้ครับเนี่ยรอยวิขิตลบนะครับ แต่มันไม่ผ่านนะครับสุดท้ายก็จะได้เหล็กตัว C แปด นิ้วนะครับหนา สามจุดสอง เลยนะครับเนี่ย C แปด นิ้วนะครับ C แปด นิ้ว นะครับ อันนี้คือ ไม่ได้ใช้จริงนะอันนี้คืออาจจะเป็นแบบ ทำให้น้องๆเข้าใจเป็นแนวทางในการทำนะครับ ถ้าคุณมีโปรแกรมแล้วคุณก็คำนวณได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าถ้าคุณยังไม่เข้าใจเรื่องการใช้โปรแกรมนะครับในการคำนวณ โปรแกรมสำเร็จรูปมาให้เนี่ย คุณก็จะทำพลาดนะครับเดี๋ยวฟังผมไปเรื่อยๆนะครับจะเข้าใจ ลองเลือกใช้ C นะครับ สอง C สองร้อยคูณเจ็ดสิบห้าคูณยี่สิบ คูณ สามจุดสอง มิล อันนี้คือความหนา นะครับ ค่ามูลรัดครับ ค่า เอส เอ็กซ์ เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก นะครับ ค่า I เจ็ดร้อยสิบหก นะครับ เรามาหา เอส เอ็กซ์ M max หารด้วย ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก คูณ เอฟ วาย แทนค่าก็ได้จะได้ ห้าร้อยสองจุดเก้าศูนย์ คูณหนึ่งร้อย นะครับ หารด้วย ศูนย์จุดหก คูณ สองพันสี่ นะครับ คูณออกมาแล้วก้อนนี้กดที่ได้ สามสิบสี่จุดแปดเจ็ด นะครับ สามแปดสี่จุดแปดเจ็ด นะครับ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนนะครับ เลขสามนะ ลูกบาศก์เซน ซึ่งมันน้อยกว่า ซึ่งมันน้อยกว่าค่า I X ก็คือตัวนี้ นี่ซึ่งมันน้อยกว่าตัวนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ ถ้าเราเอาแค่นี้ดูนะ ถ้าเราเอาแค่นี้เราไปใช้ได้เลย ถามว่าได้ไหม ได้ เอา C เอา C หกนิ้วเนี่ย หรือว่า C ร้อยยี่ C ร้อยห้าสิบ หนา สามจุดสอง มันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะครับ ค่า I คือมันมากกว่า สามสิบสี่ มันได้ครับ แต่พอมาหาค่าการโก่งตัวมันไม่ผ่าน อ่ะ ฟังต่อไปนะครับ คือมาค่าตัวนี้ หาค่าตัวนี้มันไม่ผ่าน ตรวจสอบการโก่งตัวในแนวดิ่งที่เกิดขึ้น สูตร ยาวเฟื้อยเลยนะครับ นี่ สูตรคือตัวไหน คือตัวนี้นะครับ นี่ สูตรคือตัวนี้เองนะครับ นี่ เดลต้าเท่ากับ L คูณสี่ L คูณ เอ้ย W คูณ L ยกกำลังสี่หาร ยี่สิบสี่ E I นะครับ แล้วก็สูตรยาวแบบนี้ ทีนี้เรามาแทนค่า ผมมาแทนค่าให้ท่านดูแล้วนะครับ แทนค่าก็ หนึ่งร้อยสิบแปดนี่แหละก็คือน้ำหนักนะ W นะครับ อันนี้ W อันนี้ L นะครับ อันนี้ E อันนี้ I นะครับ อันนี้ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ผมกดแล้วนะครับ มันจะได้ ห้าจุดห้าสอง ส่วนก้อนนี้นะครับ ผมกดออกมาแล้วได้ ศูนย์จุดสองสี่ ท่านหยุดวิดีโอแล้วกดตามผมก็ได้ นี่ stop วิดีโอแล้วกดตามผมตัวนี้เลยนะครับ ก็ได้ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ มาคูณ ห้า จุดห้าสอง จะออกมาเป็น หนึ่ง จุดสามสอง นี่ จะออกเป็น หนึ่งจุดสามสอง เซน ถูกไหม เราก็ต้องมาตรวจสอบอีกว่าถูกหรือเปล่านะครับ ก็ตรวจสอบการโก่งตัวที่ยอมให้แต่ไม่เกิน Delta Variable นะครับ Available ก็คือ L ส่วน สามร้อยหกสิบ นะครับ L คืออะไร L คือความยาว ความยาวหารด้วย สามร้อยหกสิบ ก็จะได้ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ซึ่งมันมากกว่าค่า หนึ่งจุดสามสอง แสดงว่าโอเค ใช้ได้ปลอดภัย พอมาเขียนแบบนี้ก็จะได้แบบนี้ครับ สรุปแล้วตะเข้สันของเราก็จะได้ สอง ซี นะครับ นี่คือ สอง ซี สองร้อย คูณ เจ็ดสิบห้า คูณ ยี่สิบ หนา สามจุดสอง นะครับ นี่คือตะเข้สันนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่า อันนี้คือจบแล้วนะ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่า ถ้าเราเอาตัว C ห้า นิ้วมาใส่นะครับ C ห้า นิ้วตัวนี้มันเยอะๆกว่าอยู่นะครับ C ห้า นิ้วมันได้เยอะกว่า แต่เมื่อเราไปหาค่าการโก่งตัวมันไม่ผ่านนะครับ มันไม่ผ่าน เดี๋ยวผมดูดูดูค่าโมลัสตัวนี้ให้ นี่ ถ้าเราดูค่าตัวนี้นี่ ตัว C ตัวนี้ นี่ มันได้เจ็ดสิบสี่ก็จริง นี่ เจ็ด เจ็ดสิบ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ตัวนี้ สามสิบเจ็ดจุดสี่ นี่ ตัวนี้ สามสิบเจ็ดจุดสี่ นี่ มันมากกว่าตัวนี้จริงนะครับ แต่พอเราเอามาแทนค่าใส่กับตัวที่หาการโก่งตัวใส่แทนตัวนี้ นี่ ใส่แทนตัวนี้ เป็น อ่า I I ของ I ของเหล็ก C ห้า นิ้ว แป๊บหนึ่งนะ I เหล็ก C ห้า นิ้ว สองร้อยแปดสิบ เอา สองร้อยแปดสิบ ไปแทนตัวนี้ มันไม่ผ่าน ในเมื่อมันไม่ผ่านเราต้องมาทายค่าตัวนี้ใหม่ แต่ถ้า แต่ถ้าเอาแบบชิดแบบช่างชาวบ้าน เอา C สี่ นิ้วประกบกัน ห้า นิ้วประกบกันได้ไหม ได้นะครับ ได้ผ่าน แต่การโก่งตัวมันไม่ผ่าน ทำไม ทำไมบาง บางหลังเห็นเหล็กเล็ก เหล็ก เหล็กที่มันน้อย ก็คือมันผ่านครับ มันผ่านนะครับ นี่ นี่คือการคำนวณมือนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ การคำนวณมือนะครับ เป็นการคำนวณด้วยมือนะครับ แต่ถ้าท่านใดน้องคนใดพี่คนใดที่มีโปรแกรมนะครับ มี มีโปรแกรมดีไซน์อยู่แล้ว ก็สามารถใช้ได้แล้วก็ตรวจสอบนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ค่าเพลินเลยนะครับ โปรแกรมนี้เราต้องรู้จักโปรแกรมก่อนว่าเขาให้ป้อนค่ายังไง ส่วนสำคัญที่สุดคือการจำลองโครงสร้าง นี่จำลองพวก Shear Force Diagram นะครับ Bending Moment Diagram ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็จำลองการวิบัตินะครับ มันก็จะมีหลายๆโปรแกรมนะครับ ขึ้นโครงสร้างได้ จะทำให้เห็นกราฟโยกของอาคารได้เลยนะครับ แต่สุดคลาสสิกก็คือมือนะครับ ถ้าเป็นอาคารขนาดเล็กใช้มือคำนวณได้นะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับ ตัวหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่มีโปรแกรมก็ แบบของผมเลยนะครับ ก็ให้น้องๆที่เรียนปวสนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจ ศึกษาเยอะๆนะครับ โครงสร้างหลังคาสำคัญมากนะครับสำคัญมากไม่แพ้โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ไม่มีใครมานั่งพูด ไม่มีใครมานั่งถ่ายทอดแบบนี้แน่นอนครับ มีแต่เปิดคอร์สเรียนนะครับ ผมมานำเสนอนะครับนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆนะครับ เพราะว่าเรียนในห้องมันไม่มีแบบนี้นะครับ เรียนในห้องมีแต่อาจารย์ให้โจทย์มาทำตามอาจารย์นะครับ ให้ได้คำตอบตรงอาจารย์ ถูกแล้วก็ได้เกรดสี่นะครับ ส่วนข้อสอบสอบสอบตอนจบนี่อาจารย์ก็จะให้ค่ามา ซึ่งค่านั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามาจากไหนอย่างไรนะครับ ส่วนการทำงานจริงแบบนี้คือบ้านพักอาศัยหรืออาคารขนาดใหญ่ จะมีกฎหมายมาเกี่ยวข้อง กฎหมายควบคุมในการใช้ค่าต่างๆ จะแตกต่างกันที่เราเรียนในห้อง เราเรียนในห้องนี่ครูจะเอาค่าต่างๆ มาให้เราแล้ว แต่เราทำตามครูให้ได้คำตอบตรงตามครูแค่นั้นคือจบ นั่นคือในห้องเรียน แต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่นะครับ มันมีเกี่ยวกับทรัพย์สินและชีวิตคนอยู่ในนั้น ฉะนั้นเราต้อง แบบรอบคอบที่สุดนะครับในการคำนวณโครงสร้างนะครับ ก็ฝากไปด้วยเลยกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ จะเป็นอะไรโปรดติดตามช่องเราไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ